โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผมพลพันทิพย์กระที่ช่อง Pon TripleP ครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานแถลงข่าว BMW Group ซึ่งในวันนี้เนี่ยทาง BMW ต้องบอกว่าเปิดตัวนับ สิบ รุ่นเลยนะครับในกลุ่มของรถ BMW Mini รวมไปถึง Motorrad ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีรถอะไรใหม่บ้างผมจะพาทุกคนมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวผมเริ่มพามาดูที่โมเดลแรกกันก่อนเลยครับนั่นก็คือตัว Series สี่ สี่สามศูนย์ ไอ Convertible นะครับหลังจากที่เคยเปิดตัวในโฉมคูเป้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือตัวที่เป็นหลังคาผ้าใบเปิดประทุนก็ได้เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคันนี้แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นตัวนำเข้าเขายังไม่มีราคาที่ออกมาชัดเจนตอนนี้ครับเพราะว่าราคาประมาณการของทาง บี เอ็ม จะอยู่ที่ สี่ล้านสามถึงประมาณ สี่ล้านห้าครับผมคันนี้ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดกันสักหน่อยก็ล้อจะเป็น สิบเก้า นิ้วนะครับแล้วก็เป็นล้อลักษณะแบบอลูมิเนียมปัดเงา คันนี้สีขาวเบาะภายในมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ขุมพลัง สี่สามศูนย์ ไอ เป็นบล็อกสี่สูบเรียง พละกำลังมันจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า โอเคเดี๋ยวขอพาไปดูคันต่อไปกันเลยครับ เป็นพี่ใหญ่ของตระกูล เอส ยู วี อย่าง BMW เอ็กซ์ เจ็ด ซึ่งคันนี้เนี่ยราคาค่าตัวก็ สูงขึ้นมาอีกพอสมควรเลยครับ คือตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าถึงแม้จะเป็นรุ่นประกอบในประเทศแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการเคาะราคาออกมาอย่างเป็นทางการ โดยตัว เอ็กซ์ เจ็ด xDrive ขับเคลื่อนสี่ล้อรหัส สี่สิบ ดี M Sport ครับ คือคันนี้เป็นรุ่นประกอบในประเทศ แต่ราคาประมาณการมันจะอยู่ในช่วง หกล้านหนึ่ง ถึง หกล้านสาม และก็แน่นอนครับ รหัส ทิ้งท้ายว่า D ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้จะเป็นแบบ หก สูบเลย แล้วก็ให้พละกำลังสูงมากพอสมควรเลยครับ จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้ากับ torque ถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตร นอกจากนี้ก็จะมีระบบในส่วนของตัว Mild Hybrid เข้ามาช่วยด้วยอีก สี่สิบแปด โวลต์ และนอกจากนั้นทาง บี เอ็ม ก็ได้บอกว่า ถ้าลูกค้าที่ออกรถรุ่นนี้ครับ เวลาเข้า service บี เอส ไอ เนี่ยเขาจะมีการเติมสารที่เรียกว่า AdBlue เพิ่มเข้าไปช่วยให้รถมีสมรรถนะที่ดีขึ้นอีกด้วยครับ และมาที่อีกหนึ่งรุ่นของ BMW ก็คือ เอ็กซ์ ซิกซ์ xDrive สี่สิบ ไอ ก็คือจะเป็น รถ เอส ยู วี ที่เป็นลักษณะท้ายลาดแบบทรงคูเป้ โดยตัว เอ็กซ์ ซิกซ์ ครับก็จะเป็นรุ่นประกอบในประเทศ คันนี้เคาะราคาออกมาอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวประกอบในประเทศ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขารหัส สี่สิบ เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้ แต่ตัวเมื่อกี้เป็น สี่สิบ ดี สี่สิบ ไอ คันนี้ก็จะเป็น หก สูบ แล้วก็มีกำลังออกมาที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้าครับ พอๆกัน แต่ว่าด้วยความที่เป็นเบนซินเนี่ย torque เขาจะออกมาน้อยกว่าครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ สำหรับตัว เอ็กซ์ ซิกซ์ X-Drive สี่สิบ ไอ M Sport คันนี้ ขยับถัดมาครับ มาดูที่ฝั่ง Mini กันบ้างจะเปิดด้วยกัน สอง รุ่น เดี๋ยวผมพาดูที่ตัวแรกก่อนก็คือตัว Convertible Sidewalk Edition คือคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า Limited เลยครับ เพราะว่าจะมีเพียงแค่ สิบสอง คันในประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็จะเปิดให้จองผ่านทางออนไลน์เท่านั้นด้วย โดยราคาค่าตัวครับจะอยู่ที่ สาม ล้านกับอีก เก้าหมื่น บาท สำหรับตัว Sidewalk Edition Convertible คันนี้ หลังคาผ้าใบเนี่ยมันจะสามารถเปิดปิดได้ใช้เวลาสั้นเหมือนกันครับ อยู่ที่ สิบแปด วินาทีเท่านั้นสำหรับตัว Convertible Sidewalk Edition คันนี้ เสร็จเดี๋ยวมาดูกันที่อีกรุ่นหนึ่งครับ ก็คือตัว John Cooper Works หรือ เจ ซี ดับเบิลยู Anniversary รุ่นพิเศษครับ คันนี้ก็ Limited Edition อีกเช่นเดียวกันนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง คัน แล้วก็ราคาเนี่ย จะสูงพอสมควรครับ จะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท อ่ะ ซึ่งถ้าดูจากรายละเอียดเนี่ยครับ ก็จะมี ตัวเลข รวมไปถึงที่เป็นลักษณะของตัวลายเซ็น
ในการตกแต่งในส่วนต่างๆเนี่ยก็จะมีgraphic design ซึ่งดีไซน์เฉพาะรุ่นนะว่านี่คือ Special Edition เป็น sidewalk กราฟิก
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวจะมาที่ฝั่งของ Motorrad กันบ้างครับ ซึ่งเปิดต้นปีมานี้ก็จะเปิดด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะ ประกอบไปด้วยรุ่นแรกเลยก็คือ Super Naked ของเขาตัว เอส พัน อาร์ เดียวครับ ก็ตรงนี้ครับเขาจะมีการปรับในส่วนของไฟหน้าที่เป็นแบบลักษณะ เรียกว่าตาเหล่แล้วกันอะไรเงี้ยครับ ปรับมาเป็นไฟโคมเดียวแล้วนะฮะ ในรูปแบบของตัว เก้าร้อย อาร์ ซึ่งดูเผินๆเนี่ยผมว่ามันก็แอบดูคล้ายๆ คล้ายๆนิดหนึ่งกับตัว เอส พัน เฉยๆของทางฝั่ง Suzuki เหมือนกัน นอกนั้นเนี่ยรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมันก็จะ คล้ายๆกับตัว เอส พัน Double R แต่ว่ามีการถอดในส่วนของ fairing แบบรูปแบบของตัว Replica ออกไปฮะ อ่า อย่างนี้ครับ เท่าที่ดู ท้ายเบาะคนซ้อนครับ ตูดมดก็เอาออกไปแล้ว ที่ผมชอบมากคือลักษณะของแฮนด์ของเขาคือเป็นแฮนด์ fat bar แล้วแบบองศาเนี่ยมันแบนมากแล้วก็กางหักอย่างนี้เลย เพราะว่ารถ super naked ที่ผมเคยขี่หลายคันนะครับ องศาแฮนด์อ่ะมันจะไม่ใช่ลักษณะนี้มันจะเป็นแฮนด์แบบยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ถึงแม้จะเป็นทรงเตี้ยแล้วก็ตาม แต่เนี่ยมันจะให้ความเป็น roadster ในแบบของ Naked Street Bike ได้ดีมากเลยครับ อ่านอกนั้นระบบเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ครับ ก็เป็นจอสี ที เอฟ ที ในแบบของตัว เอส พัน Double R แล้วก็จะมีชุดกุญแจแบบ keyless มาให้ด้วยสำหรับราคาค่าตัวเนี่ย ก็ต้องถือว่าสูงสักหน่อยนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับตัว เอส พัน อาร์ เดียว แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนิดนึงครับ ตรงที่ว่าในกลุ่มของตัวพันที่ขึ้นต้นด้วยรหัส เอส พัน นะตอนนี้ยังไร้วี่แววของตัวรหัส เอ็กซ์ อาร์ อยู่ ตอนนี้ก็มีมาเพียงแค่ Naked เท่านั้น ต่อมาอีก สอง รุ่นที่เหลือครับ ก็จะเป็นรถในกลุ่มของ Grand Tourer แล้วฮะ ก็จะเริ่มที่ตัว อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ ที ซึ่งจะเป็นตัวเครื่องยนต์แบบสูบนอนอ่ะพวกพื้นฐานเครื่องยนต์ตระกูล R เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะโดดเด่นในพวกแบบตัว จี เอส ทั้งหลายใช่ไหมครับ แต่อันนี้เป็นตัว อาร์ ที ก็เป็นลักษณะของ Grand Tourer ที่ให้ความหรูหราขึ้นมานะครับโหหน้าจอสีนี่ก็คือเป็นแนวเนี่ยครับ ขนาดใหญ่มากนะฮะ แล้วก็มีชุดลำโพง เบาะหนังก็ดูพรีเมียมนะครับ มาพร้อมตัวกระเป๋าข้างทั้งสองฝั่ง ส่วนราคาครับต้องบอกว่าเริ่มต้นนะ จะอยู่ที่ล้านสามถึงหนึ่งล้านสี่ครับ ขึ้นอยู่กับสีสำหรับตัว อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ อาร์ ที นี้นะครับ โอเค แล้วก็ปิดท้ายที่พี่ใหญ่ของเขาเลยก็คือตัว เค หนึ่งหก ที่เป็นเครื่องยนต์ หก สูบ และมีรหัสทิ้งท้ายว่า B ก็คือสไตล์เป็นแบบ Badger ฮะ Bagger ซึ่ง Bagger เนี่ยก็คือ windshield หน้าเขาจะสั้นๆครับ ก็คือให้อารมณ์การขับขี่แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวนี้มันจะมีกล่องข้างครับ แต่ไม่มีไอตัวที่เป็นกล่องหลังเวลาแบบคนซ้อนอะไรเงี้ย ดังนั้นก็อาจจะต้องจับอ่าตัวมือจับกันตกให้ดีครับ เพราะว่าแน่นอนครับเครื่องยนต์หกสูบแรงเอาเรื่องเลยครับ แล้วก็เรื่องของระบบเทคโนโลยีครับ หน้าจอก็จะเหมือนกันกับตัว อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ อาร์ ที เมื่อสักครู่นะครับ แต่ชุดลำโพงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลายสีพิเศษเลยครับ ถ้าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะลาย Galaxy อืมครับผมแล้วก็ราคาสำหรับตัว เค หนึ่งหกศูนย์ บี เนี่ยยังไม่มีการเคาะตัวเลขอย่างชัดเจนครับ ซึ่งราคาประมาณการของเขาจะอยู่ในช่วง หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านครับ ผมเชื่อว่าอาจจะต้องมารออัปเดตกันอีกทีในเรื่องของค่าเงินนะครับ ในการที่จะเคาะราคาที่ชัดเจนกันอีกทีหนึ่งตรงนี้ จริงๆแล้วครับทาง BMW ยังมีการเปิดตัวรถในกลุ่มของตระกูล i เพิ่มมาอีก สอง รุ่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้เอามาโชว์ก็คือคันแรกอาจจะเป็นตัว ไอ เอ็กซ์ สาม เอ็ม Sport ครับ ซึ่งตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็จองออนไลน์นะครับ ได้ สามสิบสาม ท่าน แล้วก็จะได้ฟรี Wallbox กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว ไอ สี่ อันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะเป็นซีดานอ่าแล้วก็เป็น High Performance ด้วยครับ โดยรุ่นแรกเริ่มต้นนะครับ จะเป็น ไอ สี่ eDrive สี่สิบ M Sport ครับ ราคาเริ่มอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวท็อปเลยก็คือ ไอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ ซึ่งรถรุ่นนี้คือรถ Safety Car ในรายการ MotoGP ด้วย ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกว่าเป็นรถแบบ High Performance อี วี ของทาง BMW ขนาดแท้เลยครับ ซึ่งถ้ามีโอกาสผมอยากลองทดสอบรุ่นนี้มากเลย สำหรับตระกูล i ของ BMW เนี่ยเขาจะให้จองออนไลน์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลาบ่ายสองเป็นต้นไป ใครสนใจก็อย่าลืมกดเข้าไปดูเข้าไปรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการพาชมพรีวิวรถ BMW Group หลากหลายรุ่นนับ สิบ รุ่นทีเดียวเลยครับ ในวันนี้ก็อย่าลืมครับเพื่อนๆ เพราะว่าทาง บี เอ็ม เนี่ยเขาจะมีให้จองออนไลน์นะครับสำหรับรุ่นที่มันพิเศษจริงๆ ก็อย่าลืมเข้าไปดูรายละเอียดกันตามนั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างให้เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ผม Pon TripleP ครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนยังไง ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนที่ channel นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ